สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีสุขสุขคนค่ะสวัสดีตอนบ่ายสาม ต้องช่วงนี้อากาศมันจึงดีนะพี่น้อง สวัสดีที่ริมสระ แล้วก็บอนนางเล่น ออกมานอนเล่นอยู่นี่จะกินแตงโมคนเดียวจ้า กินแตงโมเสร็จแล้วก็จะไป เห็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแถวข้างบ้านเลยพี่น้อง โพดว่าลมเนี่ยว่าจนหนึ่งกังยอนอนอยู่นี่เย็นขนาด บ่ทันได้มุงหลังคาแต่กา อากาศดีเนี่ยลมมันตีมา กำลังนั่งมองสระคำนวณน้ำอยู่ว่าน้ำมันจะเยอะขนาดไหน จะได้สูบออก สูบออกมันแห้งรอให้หนาฝนมาให้น้ำลงใหม่ พอจะไปแต่งคันสระเนี่ย นั่งชิวๆอยู่คนเดียวกินแตงโมไปพอ แตงโมหน่วยละสามสิบบาท กินหมดครึ่งหน่วยแล้วค่ะ จักหน่อยจะเสร็จเป็นอย่างรอเห็ด ปลูกผักปลูกหญ้าต่อทางออกทางหญ้า ข้าวโพดก็เป็นตาสดิกินออกไปแต่มัน ซื้อนายมาปิดคือบ่มีว่านั่นแหละไปมันแม่นข้าวโพดกินจะเป็นข้าวโพดแบบใด มันหวาน อ๋อนั่น ต้นทานตะวันขอยจะบางงามพี่น้องนี่ แต่มะกะโพดไอ้ทุกเขาสิเป็นคือบ่มีว่าอยู่เป็นมะกะโพดที่บ่มีใน เอามาเป็นหมากน้อยๆแล้วก็ไอ้อันนี้เพิ่นหยุบลงแล้วก็บ่มีใน เขาหลอกขายเม็ดมันดีไม่ปลูกเพิ่ม เปลืองค่าน้ำรถเฉยๆ เมื่อยหดน้ำซื่อๆจ้าบ่ได้กินดอกเพราะว่ามันข้าวโพดกินหมาก เขาหลอกขายตามเพจนะ ว่าหมากง่ายข้าวโพดหวานนะสิ ทานตะวันกำลังโตนะคะ ดอกกระดอกงามโพดแล้วก็ฮักได้นี่ มันหมักขี้ดินแดงๆนี่ปลูกปีที่แล้วนี่กา ปลูกปีก่อนกาดอกใหญ่โพดใหญ่โพด กำลังออกดอก มันเป็นทานตะวันที่ออกดอกทุกตาหรือเปล่าวะ ทานตะวันแขะ ดอกมันออกสู่กิ่ง รดน้ำต้องรดเยอะๆ ผักจะได้สวย ผักจะได้กรอบ เอา บักพริกนี่กะกะติด บ่เด็ดยอดนางก็บ่ขึ้นนะคะ ต้องเด็ดยอดให้นางแตก บ่เด็ดยอดก็อยู่ซื่อๆอยู่บ่แตกเป็นหยัง อันนี้ก็เป็นแก่เบิดแล้วจะได้ถ่ายใหม่ อันนี้ฮักกะติด ผักหอมนี่ก็กินบ่ทันละจ้ะ เฒ่าไปนำ ตั้งแต่ต้นผักกุ อันนี้ผักกาด คะน้ากับเป็นคะน้ากำลังแตกใหม่ นี่พี่น้องมันแตกใหม่ มันแตกขึ้นใหม่ ยอดกำลังพอผัด อันนี้ก็เป็นคะน้าแตกขึ้นใหม่เบิดนี่กำลังเขียว บรรยากาศยามแลงบรรยากาศเย็นพี่น้อง เย็นขนาดบรรยากาศวิวสวย รอเพิ่นตัดละขวบมาหายังบ่ครบอยู่ เพราะว่าทั้งสองร้อยแล้วบ่แม่นน้อยอะ นอนอยู่นั่นว่าจะลืมตื่นนะตื่นว่าง ตื่นว่างหาโมงแลง รับเสือบลงกินโมงแลงรับเสือบลงว่าเย็นเย็นห่มผ้าจนหนาว เพราะมันลมตี นี่ค่ะบรรยากาศ อันนี้ก็บอนเพิ่นตากมันเบาปีศาจ คอยต้องรดน้ำหลายๆงาม ต้นไทรเกาหลีนี่ใหญ่ไวเลยพี่น้องใหญ่ไวโพดโพ วันนี้ ตั้งแต่เฮ็ดเฮือนมายังไม่ได้พันได้หอบครบรอบขึ้นเฮือนซ้ำ ต้นไทรเกาหลีถ่วมหัวแล้วก็ บ่อนมัน มันก็งามอยู่หอกขึ้นซ่าหาก็เริ่มแตกยอดเพราะมันเป็นที่ต่ำตอนหน้าฝนน้ำมันขัง อันนี้ ถ่วมหัวแล้วค่ะเพียงบ่าแล้วค่ะ สองปีก็เท่าบ่าเสร็จแล้ว จะหน่อยก็สามารถตัดเป็นกำแพงได้ละค่ะ ตะเวนกำลังตกดินตรงนั้นเป็นน้ำโขงนะคะ ลงไปประมาณ ห่อนหาร้อยเมตรใช่ปะน้ำโขง นี่หลักขั้ว สองร้อยลัก ถ้าก็ได้ร้อยป่าย มีแต่ไม้แหกล้วนๆ ไม่แข็งล้วนๆจ้ะ รับสมัครคนมาขุดลักขั้วช่วยดิ จ้างพี่สาวเจ้าของเลยเห็น บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอก บ้านเฮากะซ้ำบ้านเฮานี่แหละค่ะ อากาศดีแห้งมื้อนี้พอถือว่าหนาวพอดีงาม ก็นอนเล่นแคมป์สาดจะได้ห่มผ้าได้กลางเว็นนะมัน ลมมันแห้งอะไรหรอ เย็นเด้ เย็นสบายเย็นสบายสาวนา ขับมาก็อยู่กับสวนผักนานผักแกพี่น้อง เขาเจ้ามาส่งรักขวกแล้วจังว่าครบสองร้อยอ่ะเจ้า เจ้ามาส่งรักขวก เดี๋ยวไปถามมันก่อนว่าครบสองร้อยหรือยัง แต่ใครแต่ก็จะเอาแต่ไม้แก่นไม้แข็งให้พี่น้องเขาว่าเขาบอกไม้ดิบไม้ดิบแล้วมันอยากมอดกินมันอยากตาย นี่มีแต่ไม้หลอนไม้แข็งเลยแหละ มีแต่ไม้แก่ๆนะ ก็โอเคอยู่สำหรับรัก แบบนั้นเนาะ มื้ออื่นอำมาลาว่าสิมาเล่นนำเด้อพี่น้อง มีธุระสิมาเว้าก็จะสิมาเล่นนำมื้ออื่นทางเบิ่ง มาหา กับหมู่สมัยเรียน พี่น้องจ้า พี่น้องฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าเบิ่งกับเจ้าก่อนว่าเขาได้ละครัวครบแล้วบ่ สบายดีเด้อขอบคุณทุกคนเด้อพี่น้องเข้ามาทักทายบ่มีหยังดอกคอยอยู่แต่บ้าน สวัสดีจ้า